ครัวคุณต๋อย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยนะครับและแน่นอนครับนี่เป็นการสอนทำอาชีพ
ครับ
อาชีพที่ท่านจะได้รับในวันนี้มาจากสุดยอดตำนาน
ครับผม
โอ้โห
เขาคือตำนานแห่งบางขุนนนท์
ถูกต้อง
เขาคือตำนานแห่งพุทธมณฑลสายสี่
ครับ
หัวมุมเลยโอ้
ครับผม
เขาคือลูกชิ้นปลานายเงี๊ยบ
โห สุดยอด
ครับ
ท่านผู้ชมคนเราค้าขายประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ต้องมีความมุมานะพยายามและต้องมีสูตรต้องมีความตั้งใจมีความเต็มใจมีความจริงใจกับมันจริง
ครับผม
ครับผม
ๆผู้ชายคนนี้มีสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดเต็มที่แล้วไม่น่าเชื่อวันนี้ที่อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเขาเอาสูตรมาบอกท่านแล้ว
เกลี้ยง
ไม่มีเหลือแล้วบอกอย่างตั้งใจอยากให้คนอื่นเจริญอยากให้คนอื่นมีอาชีพมีกินดีอยู่ดีครับเหมือนที่เขาต่อสู้มาในชีวิตได้
ถูกต้องครับ ถูกต้องและประสบความสำเร็จ
เพราะฉะนั้นเมื่อเขาบอกหมดความสำเร็จจะขึ้นอยู่กับตัวท่านเองแล้วท่านจะรับไปหรือเปล่าท่านผู้ชมครับขอเชิญพบกับคุณสมชาติสาลีพัฒนาจากร้านลูกชิ้นปลานายเงี๊ยบพุทธมณฑลสายสี่ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แล้วมาแล้วตัว
สวัสดีครับ
ตัวเป็นๆครับ
เป็น ตัวเป็น
ตัวเป็นๆ
เคยได้ยินแต่ชื่อเสียง
โอ้โห
ไม่เคยตัว
วันนี้ขอสัมผัสตัวเป็นๆสักนิดหนึ่งนะครับผม
ครับนี่ครับ
ครับผมเนี่ยไม่ใช่สัมผัสแต่ชื่อเสียงอย่างเดียวผมสัมผัสตัวเป็นๆมาตลอด
ดีครับ
ครับ
สี่ห้า ปีสมัยลูกเรียนอยู่มหิดล
ครับ
ต้องไปอาศัยเขากินนี่แหละ
ครับ
นะครับกินให้เงินบ้างไม่ให้เงินบ้างนะครับอะไรก็ว่ากันไปนะฮะก็ไปกินของเขามาแต่ว่าที่สำคัญที่สุดเลย ทำมาทั้งหมดกี่ปีแล้ว
สี่สิบกว่าปีครับ
สี่สิบกว่าปี
สี่สิบกว่าปีโอ้โห
ครับ
เริ่มแรกจากเราไม่เคยคิดว่าจะประสบความสำเร็จขนาดนี้แต่ด้วยความจริงใจ
ใช่ครับ ครับ
ตั้งใจ
ตั้งตั้งใจทำจริงใจ
อืม อืม
ครับ
วันนี้เขาตั้งใจจะมาบอกสูตรท่านผู้ชมทั้งหมด ท่านผู้ชมดูดีๆให้เกลี้ยงว่าลูกชิ้นปลานายเงี๊ยบทำไมมันถึงอร่อยขนาดนี้
ครับ
เชิญชมครับ นี่คือร้านที่พุทธมณฑลสายสี่
ครับ
ของเราเราจะเริ่มต้นจากปลามีทั้งหมดสามชนิดนี่คือ
สามอย่างครับ ปลาหางเหลือง
ปลาหางเหลือง
ครับ
ปลาหางเหลืองมันดียังไง
ปลาหางเหลืองคุณภาพมันเนื้อมันกรอบครับ
เนื้อปลาหางเหลืองมันจะกรอบ
เนื้อปลามันจะกรอบ ครับ
นะครับเราเอามาแล่นะฮะท่านผู้ชมดูนะครับ
เอามาแล่ ครับ
แล่อย่างนี้เพื่อเดี๋ยวจะทำลูกชิ้นปลานี่ปลา
อันนี้ปลาอินทรีครับ
ปลาอินทรีมันดียังไง
มันเนื้อมันจะหวานครับ
เนื้อปลาอินทรีจะหวาน
หวานนุ่มด้วยครับ
หวานนุ่มหางเหลื้องอินทรี
โอ ครับ ปลาหลับยาว
แล้วก็ปลาดาบยาวมันดียังไง
เนื้อเนื้อมันจะหวาน
เนื้อมันจะหวาน
ครับ
เอาปลาทั้งสามอย่างนี้ท่านผู้ชมมาแล่สดๆเนี่ยนะครับแล้วเอามารวมกัน
มารวมกันครับ เอามารวมกันมาบดรวมกัน
มาบดรวมกันน้ำหนักเท่ากันไหม
เท่าเท่ากันครับ
เช่นในวันนั้นที่เราทำตัวอย่างนะท่านผู้ชมเราเอาอย่างละสองกิโลกรัม
สองกิโลครับ
ครับ เอามาขูดแต่เนื้อออก
ก็เหลือสามแค่แค่สามโล
ครับมันจะเหลือสามกิโล
เหลือสามกิโล
จากหกเนี่ยนะท่านผู้ชมขูดไปขูดมามันจะเหลือสามกิโลเอาแต่เนื้อใช่ไหม
ครับ ครับ ครับก็เนื้อไปทำ
ครับ ขูดไปเรื่อยๆ
อ่า
ขูดเนื้อปลามันออกมาอย่างนี้แล้วเอาเนื้อทั้งหมดที่ขูดได้
ครับ เอามาบดฮะบดกับน้ำแข็ง
บดรวมกันกับน้ำแข็ง
เพื่อให้ไม่มันร้อนเพราะร้อนมันมันร้อนแล้วตัวเนื้อปลามันจะไกล
ตัวเนื้อปลามันจะกลายเขาบดรวมกับน้ำแข็งท่านผู้ชมปลาเนี่ยตอนนี้มันเหลือสามกิโล
ครับ สามโลน้ำแข็งกิโลครึ่งอ่า
น้ำแข็งกิโลครึ่งท่านผู้ชมค่อยๆใส่บดรวมกันไป
อ่า ค่อยใส่บดกันไป
ถ้าไม่ใส่เครื่องมันร้อนจะทำให้ลูกชิ้นปลาเสียรส
เสียเสียเลยครับ
เสร็จเรียบร้อยเอามาใส่เกลือ
ครับ ต้องใส่เกลือทะเลแล้วครับ
ใส่เกลือทะเลและ
และและน้ำตาล
น้ำตาลทราย
ฮะอย่าง
นะครับ
อย่างละสองสองขีดมีใส่
อย่างละสองขีด
ใส่ไข่ไก่หนึ่งลูก
ใส่ไข่ไก่หนึ่งลูก
แล้วมันนวดรวมกัน
นี่ฮะแล้วนวดรวมกันท่านผู้ชมจะไม่เห็นที่ไหนบอกละเอียดขนาดนี้นะฮะนี่บอกแบบเป๊ะทุกอย่าง
ฮะฮะครับผม นวดให้มันเหนียว
แล้ววันนั้นที่ไปดูก็ดูเห็นอย่างนี้ทุกอย่างนวดไปเรื่อยๆให้มันเหนียว
ครับ นวดให้มันเหนียวเลยครับ ครับ
นวดให้มันเหนียวนานไหมเฮียเวลานวด
มันอยู่กับกำลังมือของคนนะ
เหรอฮะโดยประมาณสักเท่าไหร่
ครับ ก็สิบนาทีครับ
สิบนาทีมันจะเหนียวคนนี้กำลังเขาดีตบเมียตายมาสามคนแล้วอ๋อไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอไม่ใช่
ครับ <laughs>
นี่ฮะแล้วเสร็จ
ครับเสร็จแล้วเอาน้ำเอาเอาน้ำน้ำอุ่นมาไว้แล้วก็ก็ปั้น
น้ำอุ่น ปั้นเป็นลูก
เป็นลูกเพื่อให้มันแข็งแข็งตัว
อ่าเอาน้ำอุ่นนะท่านผู้ชมแล้วเอาเนื้อปลาที่เมื่อกี้บดแล้วมาปั้นเป็นลูก
ฮะ อ่า มาปั้นทีละลูกครับ
ใส่ลงไปในน้ำอุ่น
ครับ
ไม่ใช่น้ำร้อน
เป็นน้ำอุ่นนะถ้าร้อนถ้าร้อนไปก็ไม่ได้
น้ำอุ่นธรรมดา ร้อนไปก็ไม่ได้ต้องน้ำอุ่นขนาดที่เอานิ้วจิ้มลงไปแล้วได้รู้
ครับ เอาดิมจิ้มได้ครับ
หลังจากนั้นจึงเอาไป
เอาไปต้ม
เอาไปต้มครับ
ครับ
เอาไปต้ม เอาไปต้มต้มนานไหมเฮีย
ต้มข้ามันเดือดครับ
ออกแค่มันเดือดอย่างนั้นเราเรียกว่าเหมือนลวกเลยด้วยซ้ำใช่ไหมเหมือน
ครับ ฮะฮะต้องต้มแม่งสุกเลย
แล้วมันจะลอยขึ้นมา
จะลอยขึ้นมา
มันจะลอยขึ้นมาแล้วเอาไปน็อกน้ำเย็นไหม
ครับน้ำน้ำใส่ซองใส่น้ำแข็งน็อกไว้
อ๋อเอาใส่น้ำแข็งเลย
ฮะ
นี่นี่พอได้มาอย่างนี้เสร็จเรียบร้อย
ใส่น้ำแข็งเลย
เราใส่น้ำแข็งปิดเลย
ฮะครับผม
เป็นอันเสร็จสิ้นเรื่องลูกชิ้น
เสร็จเสร็จแล้วก็มาเก็บไปได้เลย
เก็บไว้ได้เก็บได้นานเท่าไหร่เฮีย
ก็สองสามวันครับ
ได้สองสามวันคราวนี้ทำน้ำก๋วยเตี๋ยวใส่
กระดูกหมู
ขาตั้ง
คาคาตัง
ใส่
ใส่พริกไทยใส่ใส่รากผักบุใส่รากผักชี
ใส่พริกไทย รากผักชี
อ่า
ห้า
แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายหน่อยครับผม
น้ำตาลทราย นะครับเนี่ยท่านผู้ชมเห็นตามภาพนี่คือพริกไทยนะท่านผู้ชมครับแล้วก็ความจริงแล้วผมว่าตรงนี้น่าจะรู้กันแล้วก็ใส่รากผักชีพริกไทยรากผักชีน้ำตาลทรายเกลือ
เคยต้มให้มานานนะก็ต้ม ครับ ครับ ครับเกลือ
นะครับต้มนานไหมเฮีย
ประมาณสักสามชั่วโมงครับ
หมั่นช้อนฟองทิ้ง
อ่าเอาฟองทิ้ง
นะครับสักสามชั่วโมงให้มันได้น้ำซุปที่ดีเลย
ครับ
นะครับต้มไปเรื่อยๆนะครับ เรารู้ยังไงเฮียว่าน้ำซุปมันจะได้แล้ว
ก็ต้องดูเวลาครับก็สามชั่วโมงมันก็เคี่ยวกระดูกหมูเคี่ยวให้มันนั่น
ดู ใช่
ฮะ
คราวนี้เราทำก๋วยเตี๋ยวก็ลวกเส้นปกติเหมือนเขาที่เขาลอกลวกกันนะครับไม่ได้มีอะไรพิสดารไปกว่านั้นแต่นี่คือวิธีการทำทั้งหมด
ปกติ ครับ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  ครับ ครับ
ของก๋วยเตี๋ยวของเราเราจะได้ทั้งน้ำและทั้งแห้ง
ครับ
เป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา
ปลา น้ำ
ลูกชิ้นปลานายเงียบครับ ผมผมผมเรียนกลับไปอีกทีหนึ่งนะฮะลีลาให้เห็นได้ชัดเจนนิดหนึ่งว่าลูกชิ้นปลานายเงี๊ยบใช้ปลาทั้งหมดสามชนิด
สามชนิดครับ
หนูขออธิบายตรงนี้ได้ไหมฮะ
ได้ครับ
น่ะ
ปลาอธิบายเมื่อกี้นี่หนูจำได้แม่นเลย
เออเออเออ
เออ
อันนี้ปลาหางเหลืองครับ
หางเหลืองครับ
ใช่
จะให้รสอาจจะ
อ่า
โทษนะฮะ
ครับ
เนื้อมันจะกรอบ
เป็นไง
เนื้อมันจะกรอบ
กรอบ
เนื้อจะกรอบนะ
เนี่ยเออ
ครับ
ครับต่อมานะ
เออ
ปลา
อ่ะ
ครับเป็นปลาอินทรีเนื้อมันจะนุ่ม
อินทรี เนื้อมันจะนุ่ม
อินซี
อ่า
ครับ
คืออันนี้นะอันซี
เป็นปลาดาบ
ครับ
นะครับเนื้อมันจะหวาน
ปลาอินทรี นี่ปลาหลับ
น่า
กรอบนุ่มหวาน
หวานรวมกัน
ถ้าปลาดาบมันจะยาวกว่า
อ่า
ครับ
อ่า
ปลาสาม
นี่
ตัวมันจะยาวกว่า
ชนิดนะครับคุณผู้ชมอยากจะบอกว่า
อืม
สองชนิดใช้ขูดเนื้อ
อืม
ฮะ
แต่อีกหนึ่งชนิดปลาหางเหลืองใช้ลอกหนัง
ลอกหนังออกถูกต้องครับ
อืม
เออ
นี่เขาฟังละเอียด
จบครับ
สัดส่วนครับสัดส่วน
มาก
สัดส่วนเท่ากันหมดครับ
<laughs> เท่าเท่ากันหมด
เท่ากันหมดถูกต้อง
เท่ากันหมดครับ
วันที่เราทำคือใช้สองกิโลสองกิโลสองกิโล
ถูกต้องครับ
อ่าครับ
ถ้าคือสัดส่วนเท่ากันอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยท่านผู้ชมเวลาที่เอาไปบดเอาปลาไปบดบดเฉยๆไม่ได้ต้องใส่น้ำแข็ง
ใช้น้ำแข็ง
น้ำแข็ง
เวลาที่ทำสองกิโลสองกิโลก็คือหกกิโลแต่
หกกิโล
ครับ
พอเวลาที่ขูดออกมาเสร็จแล้วเหลือ
เหลือสามกิโล
สามกิโล
สามกิโล
สามกิโลใส่น้ำแข็ง
ครับ
หนึ่งกิโลครึ่ง
หนึ่งกิโลครึ่งเนื้อปลามันจะได้อย่างดี
ครับ
ครับ
อยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
เมื่อท่านผู้ชมเอาไปบดเสร็จเรียบร้อยตอนที่ท่านจะเอามาทำเป็นลูกๆเป็นลูกชิ้นเนี่ยนะครับ
ครับ
ท่านต้องตั้งให้น้ำซึ่งไม่ใช่น้ำไม่ใช่น้ำเดือด
น้ำร้อนเป็น
ครับ
ครับ
น้ำอุ่น
เป็นน้ำอุ่นฮะ
น้ำร้อนน้ำ
น้ำอุ่น
ครับ
อุ่น
ให้มันแช่
น้ำอุ่น
น้ำอุ่น
ครับ
อุ่นขนาดที่ว่าดูว่าอุ่นแค่ไหน
เอามือมือจิ้มได้
เอามือจิ้มได้
ครับ
อ่า
แล้วจึงทำลูกชิ้นทีละลูก
ทีละลูก
ก็คือใช้ช้อน
ทีละลูก
ให้ช้อนตักทีละลูกถูกต้อง
ค่อยๆปิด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 อย่างงี้ฮะ
ครับผม
อ่า
ใช่พอได้อย่างนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วจึงเอาไปต้ม
ครับ
ครับ
ถามว่าทำไมไม่เอาต้มเลย
เออ
ไม่ได้ครับมันจะแตกหมด
มันแตก
อ๋
มันแตกหมดมันแตกหมด
ครับ
อ
ลูกชิ้นมันจะแตกเละเทะไปหมดเลยถ้าต้มมันเดือดขึ้น
อ่าครับ มันจะเป็นรอยเป็นลูก
มันจะไม่เป็นลูก
ครับมันจะเป็นลูก
แล้วเวลาที่เอาไปต้มถามว่าเมื่อไหร่ได้ก็คือมันลอยขึ้นมา
ครับ
เมื่อได้ลูกชิ้นมาเสร็จเรียบร้อยท่านก็เอาไปใส่บนน้ำแข็งเลย
ครับ
มันจะรักษารสชาติไว้อย่างงดงามอย่างนั้นเลยถูกไหมฮะ
รักษารักษาครับครับ ครับ
การทำน้ำซุปของเฮียใช้คาตัง ใช่ไหมครับใช้คาตังแล้วก็แน่นอน
ครับ ขาตั้ง
เกลือ
ที่ใส่ก็คือ
พริกไทย
เกลือพริกไทย
รากราก
ราก
เกลือราก
ผักชี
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 พริกไทย
นะครับ เกลือ
เกลือ
เกลือน้ำตาล
น้ำตาล
ครับผมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สามชั่วโมงเป็น
สามชั่วโมง
สามชั่วโมงอย่างน้อยครับ
อย่างต่ำ ครับผม
ครับผม คราวนี้พอมาพูดถึงอย่างอื่นแล้วอย่างอื่นล่ะพวกอย่างนี้ครับ
เส้นถือกล้วย
อ่ะเราซื้อเอาใช่ไหม
ไม่ทำเองหมดทุกอย่างในนี้ทำ
อ๋อคือกล้วยแล้วก็ทำ
ครับเองกุ้งก็ทำเอง
เหรอ
ลูกชิ้นเหลี่ยมก็ทำเองไก่ข้างในมันมีเห็ดกับกุ้งอัน
อ๋อ
อ๋อ
นี้เกี๊ยวเกี๊ยวปลาก็ทำเอง
ครับ
อ๋อ
ฮะ
ก็เกี๊ยวปลาลวกแล้วเดี๋ยวลองชิมดูฮะเกี๊ยว
อ่า
อ่า
ปลาเราข้างใน
แล้วเส้นปลาเฮียเส้นปลา
เส้นปลาทำเองเหมือนกันครับ
ทำเองอีกเหมือนกัน
อ๋อ
ทำเอง
ไม่ซื้อใคร
นี่
หมดทุกอย่าง
เลยว่างั้นเถอะ
นะไม่ซื้อใครเลยครับ
ซื้อไม่ได้คุณณวัฒน์เพราะไว้ใจไม่ได้
ซื้อไม่ได้ซื้อไม่ได้เออ ดีดีดี
โทษนะไม่ใช่ว่าคนอื่นเขาต้องไว้ใจตัวเองใช่ไหมเฮีย
ฮะ ครับ ครับ
ใช่ครับ
ของถ้าเกิดว่าคุณภาพมันต้องเป็นคุณภาพแบบร้านของของเรา
ครับ ออกมาจากไรเงี้ยก็อร่อยทุกอย่าง
อ่
โอ้
ครับ
า
นี่สำคัญนี่
ผม
เออขอขออาจารย์
สำคัญ
คือกล้วยคือกล้วย
ขอถือกล้วยหน่อย ชอบมาก <laughs> ชอบมาก
เอาเกี๊ยวปลาก็อุ่นไปหน่อย
นะครับ
นี่ต้องทำทุกวันเลย
คุณ
ทุก
ใช่ไหมครับเฮีย
ช่วยช่วยใส่เกี๊ยวเกี๊ยวปลามาหน่อย
วันเลย
นะฮะต้องทุกวันเลย
ทุกวันเลย
อืม นี่
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆนี่เป็นเรื่องของคุณภาพนะครับเราที่เราจะลองแล้วนะครับเราจะลอง
อ่าอาติดอ่าของของของลือใหญ่ป่ะ
ตี ใหญ่ใหญ่ครับใหญ่ครับใหญ่ครับ
ใหญ่ป่ะ อ่าใหญ่เอามาเลยใหญ่ใหญ่ใหญ่
ของของผมใหญ่จะที่ที่ไหนของผมก็ใหญ่ครับ
จะกินแห้งหรือจะกินอะไร
แห้งแห้งแห้งวันนี้ลองดู
ผมผม ผม
ใหญ่ไหมหรือใหญ่ไหม
ผมใหญ่ทั้งทั้งแห้งทั้งน้ำเลยครับ
เอาแห้งแห้ง
ตอนตอน
เกี๊ยวปลา
ตอนไหนก็ใหญ่ครับครับผม
ได้แล้วครับ
เอาเกี๊ยวปลาใส่เลยครับ
อ่าใส่ไปได้เลยครับครับผมใส่ฟืดไปเลยครับ
ใส่เลยครับใส่เลยครับ
ไฟแรงๆนะเฮียเอ้ย
นะฮะ
อืมอืม
นี่แหละครับของผมผมพอแล้วครับผม
น้ำเอาน้ำน้ำน้ำหน่อย
น้ำนิดเดียวครับน้ำขลุกขลิกครับผมชอบใหญ่ขลุกขลิกครับโอเคครับครับโอเคครับ
อ๋อ
เออ
หรือหรือเล็กป่ะ
เล็กครับ
อ๋อเล็กนะเล็กนะเล็กเอาเล็กมา
นี่ครับ
ครับผม ผมเล็กเหลืองด้วย
อยากอยากอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับว่าเวลาที่เขาทำเนี่ยรูปร่างของมันจะเป็นออกมาเป็นอย่างนี้ก็มี
อ๋อ
แหลมก็มีกลมก็มี
แหลมก็มีนะครับกลมก็มีนะครับได้ทั้งสองอย่าง
กลมก็มี ครับ เราทุกวันนี้ยังใช้มือปั้นอยู่นะครับ
ใช่ครับ
อ่าไม่ใช่เครื่องไม่ใช่เครื่องปั้น
ไม่ได้ใช้เครื่องไม่ได้ใช้เครื่อง คุณภาพมันอยู่ที่นี่แหละ
ครับคุณภาพมันอยู่ที่ใช้มือปั้นฮะ
ครับผมผมขออนุญาตนะครับเฮียครับ
เชิญเลยครับ
อืม ลูกชิ้นอย่างเดียวก่อนแล้วกัน
อืม
ไม่มีกลิ่นปลาหรือกลิ่นคาวเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งหายากมาก
อร่อยมากเฮีย อืม
อย่างแรกผ่าน
คุกคลิกนะหรือคุกคลิก
เฮีย เฮียไม่ได้ใส่สารอะไรเลย
ไม่มีครับ
เนี่ยนี่สำคัญท่านผู้ชมที่เขาบอกต้องใส่โน่นใส่นี้ไม่ต้องใส่เ
ถ้ามัน
ไม่ต้องใส่ครับมาอยู่กับปลาครับครับขายวันต่อวัน
พราะว่าเขาขายวันต่อวัน ใช่แล้วขึ้นอยู่กับปลาเนี่ยถ้าปลาสดจะไม่ต้องกลัวเลย
ครับ
แล้วเขาขายวันต่อวันเพราะฉะนั้นของเขาจะสดเสมอแล้วเขาบอกชัดเจนว่าเอาไปเก็บไว้ได้อย่างเก่งก็สามวัน
สองสองวันสามวันครับ
ไม่เกินอย่าไปอย่าไปแบบโอ๊ยไม่เป็นไรใส่ตู้เย็นไว้ได้นานๆเอาออกมาไม่ได
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ครับ
้ ไม่ได้จริงๆรสชาติมันก็เสียด้วยนะครับนี่คือความอร่อยของเราในวันนี้เป็นไงฮะ
โอ้โห
ฮะอร่อยมาก
แล้วคุณจะเอาไอ้นู่นไอ้นี่เพิ่มตลอดเลยนะฮะผมเห็นนะฮะผมเห็นนะฮะ
ลองหลังปลาด้วยครับ
โอ้โหนานๆเฮียจะมาถึงนี่สักทีธรรมดาต้องขับรถไปหาเฮียไกลมาก
เออของผมขลุกขลิกไปนิดนะเฮียของผมผมขอน้ำหน่อยได้ไหมเฮียผมขลุกขลิกไปนิดนึงอืม
เออได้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  จากจากจากไอเฮียจากจาก
คุณผู้ชม
เฮียเฮีย
แถมแถมลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นปลาด้วย
พอพอครับโอเคครับอืม
คือเวลาเวลาเราไปพุทธมณฑลเนี่ยจุดหนึ่งที่เราจะต้องแวะก็คือร้านลูกชิ้นปลานายเงี๊ยบเนี่ยแหละครับแล้วก็เข้าไปกินกินเสร็จแล้วก็ข้ามไปกินกาแฟ
ครับ
ครับเราไม่ไหว้พระแล้วไม่ไหว้พระเลยเหรอกินกินแล้วกลับเงี้ยเหรอ
สิ่งที่ผมชอบ ค่อยไปต่อค่อยไปต่อสิ่งที่ชอบคือไม่มีกลิ่นคาว
ครับ
ไม่คาวเลยโอ้โหดีจังเลย
วันนี้เราเอาตรงนี้มาสอนท่านได้รู้แล้ววิธีทำทำยังไงนะครับส่วน ท่านบอกเอ๊ะแล้วทำไมไม่สอนทำนี่ทำนี่โอ้โหเวลาไม่พอจริงๆน้ำพริกเผาก็ทำเองและที่ร้านเนี่ยเขาจะมีน้ำพริกเผา
พริกเผาเราทำเองนะครับ ครับ หนังปลาหนังปลาครับ
มีหนังปลากรอบหนังปลาก็ไม่ได้ไปซื้อใครมานะครับ
เขาเอาที่โลก
เขาขูดเอง
ขูดขูด
กันเลย
ขูดเอง
ขูดขูดเหลือก็เอามาเอามาขายเนี่ยนะฮะเฮียขายทุกเม็ดเลยนี่แต่ว่ามันข้อดีอย่างคือมันได้ของสดไง
ข้ามมา นะครับ
นะฮะ
อือหือ
อืม
แล้วผมชอบเฮียนะ
นี่หนังปลาอะไรเฮีย
หนังปลาอินทรีครับ
หนังปลาอินทรีครับอืม ความอร่อยแบบนี้ อาชีพแบบนี้คุณสมชาติจากร้านลูกชิ้นปลานายเงี๊ยบพุทธมณฑลสายสี่เอามาให้ความจริงที่ร้านเนี่ยมีอยู่สองร้านนะ
ครับที่บางที่บางขุนนนท์และพุทธมณฑลสายสี่
พุทธมณฑล บางขุนนนท์ นะฮะบางขุนนนท์นั่นก่อนเลยด้วยซ้ำ
ใช่ครับ
ตอนนี้น้องทำอยู่
เนี่ยบาง
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วเราก็ทำอยู่ที่นี่
ครับ ครับ
ครับ
เอาอาชีพนี้ไปหวังว่าท่านจะมีความสุขผมการันตีความอร่อย
เออ โทษทีนะครับธรรมดาเฮียขายที่ร้านชามทำแบบนี้เลยเหรอครับ
มันเยอะขนาดนี้เลยครับเฮียเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้กล้องดูนิดนึง
นี่จะได้อะไรอะ
มันของเฮียของเฮียผมอยากรู้จริงๆเฮียขายที่ร้านนี่มันเยอะขนาดนี้เลยฮะ
อะไรอะไร อะไรน่าเกลียด
พิเศษพิเศษพิเศษ
อ๋อนี่นี่มันยอดมันจะเกินพิเศษแล้วนะครับเฮีย
เฮีย
ขอบคุณคุณสมชาติขอบคุณร้านลูกชิ้นปลานายเงี๊ยบขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมมาโดยตลอดหวังว่าท่านจะได้สูตรละท่านจะรู้แล้วว่าต้องทำอะไรบ้างความเจริญจงเป็นของท่าน
ครับ
ขอบคุณเหลือหลายจนกว่าจะพบกันใหม่ครับวันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อร่อยจริงๆเฮีย
ไข่มีประโยชน์ทั้งฟองรวมถึงเปลือกไข่ครับเปลือกไข่เพิ่มแคลเซียมนำเปลือกไข่หุงปนกับข้าวสารเคย
โอ้ผมรู้แล้วต่อไปนี้ผมไม่กินยาแล้วตอนเย็น
ทำมาให้กินอะไรครับเปลือก
ก็ในเมื่อมีแคลเซียมสักขนาดนี้
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้
ทอดมันหัวฟรีครับ คุณจิ้มไปเลยจิ้มเต็มๆเลยเต็มๆน้ำจิ้มเขาอร่อยจริงๆ
ขออนุญาต
โอ้คุณพี่ทำน้ำจิ้มอร่อยมาก
ไม่ฝาดไม่เปื่อนเลยปกติกล้วยเนี่ยมันมียาง
อร่อยมากและเครื่องแกงก็ไม่ได้ออกรสชาติแบบว่าจัดจ้านมากมายอะไรเลย
ไม่ได้เผ็ดด้วยเนี่ยเด็กๆทานได้ด้วย
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม ห้า
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับ
อ่
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ย
นอกนั้น
าด้วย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 
อร่อย แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
เออไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับ
อ่า
ครับ
ติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผม
เออ เอ
หนึ่งสองสาม
อ
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
อักอักนี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน